สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Micicon DIY นะครับ ในคลิปนี้นะครับ Micicon DIY จะพาไปรู้จักกับอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่ติดตั้งในตู้ Consumer Unit แล้วก็มีคนถามเข้ามานะครับว่ามันทำหน้าที่อะไร อุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็คือ Surge Protection Device นะครับหรือว่า SPD อุปกรณ์ตัวนี้มีหน้าที่อะไรทำงานอย่างไรไปดูกันเลยครับ ระบบไฟฟ้าแบบหนึ่งเฟสในบ้านเรานะครับ โดยปกตินะครับก็จะมีแรงดันอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ เวลาที่เราจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าครับก็อย่างยกตัวอย่างเช่นคอมพิวเตอร์แล้วกัน เราก็แค่เสียบปลั๊กเข้าไปที่เต้ารับนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ ก็จะเกิดการไหลของกระแสไฟนะครับจากสายลายผ่านคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับไปสายนิวตัน เพื่อกลับไปที่จุดกำเนิดไฟฟ้านะครับ จึงทำให้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับสามารถใช้งานได้ แต่ในวันที่เกิดฝนฟ้าคะนองหรือเมฆฟ้าผ่านะครับ ถ้าฟ้าผ่าลงมาเปี้ยงจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าครับ ไหลจากก้อนเมฆลงสู่พื้นดิน ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นในทุกทิศทางนะครับ โดยสนามแม่เหล็กไฟฟ้านี้นะครับก็จะไปเหนี่ยวนำกับระบบสายส่งไฟฟ้าของการไฟฟ้า ที่อยู่บริเวณถนนนะครับ ที่จ่ายไฟให้ตามบ้านคน ซึ่งการเหนี่ยวนำนี้เองนะครับทำให้เกิดไฟกระโชกขึ้นในระบบสายส่งไฟฟ้าของการไฟฟ้า แรงดันที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีมากถึง หกพัน โวลต์ โดยไฟกระโชกนี้นะครับจะวิ่งจากสายส่งของการไฟฟ้านะครับผ่านมิเตอร์ไฟ แล้วก็วิ่งเข้าไปที่ตู้ Consumer Unit นะครับจากนั้นก็จะวิ่งไปที่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียบปลั๊กอยู่ ในตัวอย่างก็เป็นคอมพิวเตอร์นะครับก็จะเสียทันที ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราจะป้องกันไม่ให้คอมพิวเตอร์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เสียหายนะครับ จากฟ้าผ่าเราจะทำอย่างไรครับ ถอดปลั๊กออกถูกต้องครับ แต่ถ้าเรากำลังใช้งานอยู่ล่ะครับจะทำอย่างไร ด้วยเหตุนี้เองนะครับจึงทำให้มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งมาแก้ปัญหาตรงจุดนี้ นั่นก็คือ Surge Protection Device นะครับหรือ SPD อุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะจะติดตั้งในตู้ Consumer Unit เพื่อทำหน้าที่ป้องกันไฟกระโชกนะครับ โดยวิธีการติดตั้งนะครับผมจะยกตัวอย่าง SPD ของ Schneider รุ่น QOSPD ยี่สิบ ในการติดตั้งนะครับให้ติดตั้งที่ช่องแรกถัดจาก Main Breaker ส่วนสายที่ให้ ติดมากับตัว SPD นะครับ ก็ให้นำไปติดกับกาวบาร์ ทีนี้เรามาดูการทำงานของ SPD กันครับ ในสภาวะปกตินะครับที่แรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัว SPD นะครับจะมีค่าความต้านทานหรือค่าโอห์มนะครับสูงมากๆจนทำให้กระแสที่ไหลผ่านตัวมันนะครับมีค่าน้อย ดังนั้นนะครับกระแสทั้งหมดก็จะไหลไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้า แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ฟ้าฟ้าผ่าแล้วไฟกระโชกเข้ามาในระบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะมีแรงดันมากกว่าปกติถึง หกพัน โวลต์ ตัว SPD จะลดค่าความต้านทานลงครับเพื่อให้กระแสส่วนใหญ่ครับ ไหลผ่านตัวมันกลับไปยังจุดกำเนิดไฟฟ้ารวมถึงลดแรงดันไฟฟ้าลงนะครับเพื่อจ่ายไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าครับโดยที่เครื่องใช้ไฟฟ้ายังคงใช้งานได้ปกติ คราวนี้นะครับมาถึงการสังเกตว่า SPD นะครับยังสามารถทำงานได้อยู่หรือไม่นั้นนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีอุปกรณ์ในการเทส ทางผู้ผลิตนะครับจึงได้ทำแถบแสดงสถานะอายุการใช้งานนะครับ เพื่อให้เป็นจุดสังเกต ผู้ผลิตบางเจ้านะครับก็จะทำเป็นไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะแทน โดยสถานะจะเป็นดังนี้นะครับ ถ้าเป็นแถบสถานะนะครับหรือว่าหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับสีเขียวจะหมายถึงปกติใช้งานได้ แต่ถ้าเป็นสีแดงนะครับหมายถึงหมดอายุการใช้งานแล้วใช้งานไม่ได้ ดังนั้นอย่าลืมสังเกตกันนะครับ เพราะอุปกรณ์ตัวนี้นะครับส่วนใหญ่ใช้ได้ครั้งเดียวแล้วต้องเปลี่ยน ถ้าที่บ้านติดตั้งไว้ตัวเดียวนะครับหากฟ้าผ่าแล้วก็ให้รีบปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าและดึงปลั๊กออกทันทีเพื่อป้องกันความเสียหายจากฟ้าผ่าครั้งที่สอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ในคลิปหน้าจะพบกับอะไรก็อย่าลืมกดติดตามในช่อง YouTube และกดไลค์ในเพจ Micicon DIY กันนะครับ